ช่องครูลี JO1 Official นะคะ วันนี้นะคะก็ได้ออกมาปั่นจักรยานเหมือนเดิมนะคะ ก็แวะมาสวนพอเพียงนะคะ สวนพอเพียงเฮ็ดบ่ได้หวังหยังเฮ็ดกินเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศนะคะ ผ่านมาหลายรอบแล้วนะคะ แต่ไม่เจอเจ้าของสวนก็เลยไม่กล้าแวะนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาพี่น้องชม การปลูกพืชนะคะ ผสมผสานนะคะ พี่น้องคะเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีพเจ้าของนี่ละกินในสวนนี่ละค่ะเดี๋ยวกลับกล้องให้ชมนะคะ นี่เจ้าของสวนค่ะ มาพ้อเพิ่นกำลังฉีดยา เพิ่นปลูกจังไดเนาะเพิ่นมาปลูกองุ่นได้นะคะครูลี่ก็เลยแวะมาตั้งแต่เมื่อวานแต่ไม่เห็นเจ้าของสวน ขออนุญาตแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อต๊อกครับ
ชื่อตอกนะคะ อยู่ที่
บ้านแต้ครับ
บ้านแต้นะคะ อยู่ที่บ้านแต้สามารถปลูกองุ่นได้เหมือนคนอื่นเขาแล้ว อุทุมพรพิสัยของเรานะคะตำบลแต้นะคะ ก็เลยจะพาชมบรรยากาศเอาแนะนำเลยค่ะ ปลูกจังไดจังไดจังสี่นะคะกำลังออกหน่วย
ผมก็ปลูกตามเบิ่งในคลิปเขาน่ะ
อ๋อเบิ่งในคลิปการดูแลรักษาเนาะใช้เวลากี่ปีกี่เดือนถึงได้องุ่นกำลังออกนะคะ
ครับ
ตอนนี้
ไอ้ต้นนี้บ่ทันถึงปีครับ
คะ
บ่ทันถึงปี
ยังไม่ถึงปีสามารถทำได้แล้วซื้อต้นพันธุ์มาจากไหนคะ
ใน อินเทอร์เน็ตอะ
ในอินเทอร์เน็ตสั่งเขาต้นหนึ่งประมาณราคาเท่าไหร่คะนี่
100 กว่าบาท
100 กว่าบาท แล้วซื้อกี่ต้นถึงได้ค่ะได้ประมาณนี้นะคะ
ตัวนี้มีอยู่
ได้จักต้นคะ
ตัวนี้มี
มีบัดเกี่ยงจักต้นหนึ่งสอง
ประมาณ10 กว่าต้น
สามารถทำได้คู่ลี่สิไปเฮ็ดอยู่สวนนะคะก็เลยสอบถาม อยากจะทำ แต่ต้องดูแลเป็นประจำใช่ไหมนี่ ต้องดูแลแม่นบ่คะนี่
ครับ ครับ คือที่ยาม
ฉีดยา
มื้อแลงเพิ่นสิมักจะมี
ค่ะ
แมงมากิน
อ๋อมีแมงมาจะมาหาเนาะเพิ่นเป็นผลไม้
ก็เอาไฟมาส่องหา
โอ้ต้องมาส่องหามาหยิบออก
ครับส่องหามาหยิบออก
ค่ะ
ถ้าฉีดยาหลายมันก็สิเป็นอันตราย
มันจะกินบ่ได้เนาะ ถ้าเฮาเฮ็ดเป็นผ้ายางคลุมล่ะคะเป็นจั่งใด
ผ้ายางคลุมก็ดีครับ
บ่เฮ็ดผ้ายางคลุมเนาะ
มันพอถ้าลูกมันถูกฝนเนี่ยมันสิแตก
โอ้ลูกมันจะแตกตัวนี้พันธุ์หยังคะองุ่นตัวนี้ นี่
ตัวนี้มันมีหลายสายพันธุ์ครับ
อ๋อมีหลายสายพันธุ์ทั้งหมดกี่ต้นคะนี่ปลูกทั้งหมดกี่ต้น
มี
ได้ไหม10ต้นได้ไหมคะ
10มา 10 กว่าต้น
10 ต้นเนาะค่ะเนาะแล้วก็ทำเหล็กขึ้นมาน้ำเนาะค่ะเนาะเหล็กค้ำ นี่แหละค่ะ เป็นเจ้าแรกของอุทุมพรพิสัยเด้อพี่น้องเด้อเห็นแต่หม่องอื่นวันนี้อุทุมพรก็สามารถปลูกองุ่นนะคะ โอกาสก็จะมีพอมันแก่เราก็จะขายตอนนี้ยังเป็นลูกอ่อนอยู่นะคะ เป็นลูกอ่อนกำลังออกอยู่ ขนาดหน้าร้อนก็ยังทำได้นะคะ พี่น้องด้วยความฟูมฟักของเจ้าของเนาะ เบิ่งแย่งจนว่าอุ้ยอ่อนซ้อนนี่เพิ่นสิเอาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อถ้าว่าเอาถุงหุ้มไว้มันก็
นะครับ
สิมีปัญหาค่ะพี่น้องค่ะอุ้ยกำลังงามค่ะเขาเอิ้นพันธุ์หยังคะนี่
ตัวนี้เป็นพันธุ์ลิลลี่ครับ
พันธุ์ลิลลี่ ชื่อน่ารักจังเลยค่ะพี่น้อง <laughs> ครูลีไปซื้ออยู่ที่ เดี๋ยวนะ อยู่ที่ เขื่อนสิรินธรนะคะไกลมากเลยพูดถึงกิโล400นั่นเขาทำโรงเรือนแล้วก็เปิดพัดลมให้เนาะ ก็ซื้อมากิโลครึ่งกับ600ค่าน้ำมันไปเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวความไปถึงสวนกับอุดหนุนเพิ่นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าของเพิ่นปลอดสารค่ะปลอดสารนี่เราก็ปลอดสารเพราะเราไม่ได้ฉีดยาเราจะฆ่าแมลงก็คือตอนเย็นนะคะพี่น้องนี่ล่ะกำลังอีกประมาณจัก จึงจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ค่ะนี่
น่าจะ2 เดือน
2 เดือนนะคะให้เวลา2 เดือนก็คือเวลา60 วันนะคะพี่น้องแต่กระทิมป้าสวนบ่ได้เด้อค่ะต้องเบิ่งต้องแง่งตลอดเนาะค่ะเนาะ ป้าดนี่ชอบใจตรงพอเห็นองุ่นตั้งแต่เมื่อวานชวนพ่อบ้านออกมาเด้ บ่หารเขามาพอปิดแปลว่าอันเพิ่นไปไสไปธุระเนาะค่ะนะก็ขอทายเบิ่งเด้อค่ะเด้อค่ะขอทายขอแย่งเนี่ยโอ้ยอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนเพิ่นปลูกได้ปลื้มใจแทนเจ้าของนะคะพี่น้องขานี่กำลังน่ารักตะมุตะมิค่ะกำลังออกนะคะกำลังทอดนี่แหละค่ะเลื้อยอยู่นะคะนี่อุ้ยงามแห้งก็ต้องเอาถุงมาห่อนะคะเนาะ ต้องเอาถุงมาห่อเนาะ
ตอนมันจะเป็นหน้าฝนแหละมัน
ตอนนี้เข้าเดือนพฤษภาคมนะคะพี่น้องค่ะที่แรกคุรีจะไปโพสีสุวรรณพอดีมาโอ้ยต้นองุ่นตัวนี่
ห่อครับ
สั่งซื้อต้นราคาพ่อพันธุ์ก็ประมาณ100 กว่าเนาะ100ค่าส่งน้ำอีกเนาะค่ะเนาะก็ลงทุนนะคะลงทุนแต่ ถ้าเราทำได้ ก็จะมีชื่อเสียงแล้วก็อุทุมพรของเราก็สามารถคุยได้ว่าปลูกองุ่นได้แล้วก็ขายได้ด้วย คือเอาไว้เด้อว่าสิขายโลเท่าใด <laughs> อีก2 เดือนก็คือ60 วันนะคะตอนนี้ก็ถือว่าองุ่นแต่ละพวงนี่ก็จะใช้เวลาประมาณ90 วันได้บ่เนาะฮือว่า120 วันก็คือ4 เดือน ตัวนี้ได้พอเดือนยังคะนี่
ตอนนี้เดือนหนึ่งแล้วครับ
ได้1 เดือนนะคะก็คงประมาณ100 กว่าเนาะ100 กว่าวันเนาะ นะคะเดี๋ยวนี่แหละพามาชมเจ้าของสวนผู้ใจดีมีเมตตาให้พี่น้องได้เดี๋ยวครูลีจะมาอัปเดตหลังจากที่มันแก่ครูลีจะมาอุดหนุนนะคะ อุดหนุนค่ะอุดหนุนของบ้านเจ้าของแหละค่ะอุ้ยงามงามพันลิลลี่นะคะพี่น้องค่ะลิลลี่ลิลลี่พี่น้องหูจักบ่พันลิลลี่โอ้ยงอบ่แม่นแลนลี่เด้อค่ะเด้อบ่แม่นแลนลี่เด้อค่ะทั้งหมด12ต้นนะคะประมาณ12ต้นเพราะว่าต่อ
อยู่นี่มันมีหลายสายพันธุ์เลย
อ๋อมีหลายสายพันธุ์ด้วยนะคะเจ้าของบอกว่าบ่แม่นมีพันธุ์เดียวเด้อค่ะพี่น้องค่ะข้างล่างนี่เพิ่นก็ปลูกผักหยังเขาเอิ้น ให้แน่เด้อให้ยอดพันธุ์ไปแน่เด้อสิไปปลูก <laughs> กำลังสิให้เขาไปเมียนสวนให้นะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็ไปไหนไม่ได้เนาะโอ้ยเพิ่นเฮ็ดบักม่วงแผ่นขายน้ำเด้อเนาะค่ะเนาะโอ้ยสวัสดีค่ะ <laughs> มาขอชมสวนองุ่นเพิ่นค่ะ ว่าปลื้มใจแทนเจ้าของสวนนะคะ
บักม่วงนี่ ก็บ่ได้ขายดอกครับส่วนมากจะเฮ็ดกินแหละ
อ๋ อทำกินเองเนาะอ๋อบักม่วงก็บ่ได้ขายแต่ก็ขายได้เด้ค่ะขายได้ขายได้นะคะ
ครับ ฝากลูกฝากหลาน
บอกนาวก็มีแต่ก่อนมาแนมเบิ่งคือเหมือนปลูกทุเรียนได้
ทุเรียน
เออ
ก็ มันตายสิหมดแล้วครับมันเหลืออยู่
โอ้เคยเห็นนะเพราะว่าขี่รถผ่านประจำเส้นทางนี่แล่นมา น่าจะ10 ปี
อืม
ปั่นจักรยานจะเห็นอยู่เป็นกลุ่มเป็นพวง ตอนนี้เหลือคนเดียวเด้อค่ะ เด้อ
ครับ
มีโอกาส
เคยเห็น
<laughs> นั่นแม่บะ คะ อยู่อุทุมพรนี่แหละค่ะ พอดีเห็นองุ่นตั้งแต่เมื่อวานก็เลยว่าอุ้ยขออนุญาตถ่ายแน่อีก60 วัน ประมาณอีก60 วันเราจะมาอัปเดตอีกรอบนะคะ นี่ล่ะเจ้าของสวนนี่แม่บ้านเพิ่น <laughs> โอ้
ผมสิบ่ได้พุ่นนะครับตัวนี้สิบ่ได้พุ่นมีแต่ตัดยอดเอา
โอ้ โอ้ตัดยอดเอาแม่นบ่คะโอ้
ตัดยอดมันก็สิแตกลูก
อ๋อตัดยอดเอาแล้วก็ให้มันแตกเอง แต่ว่าเฮามัดแม่นบ่คะนี่
มัดไว้ครับเพื่อื
อ ม
เวลาลมมันจะ
โอ้ลมมันก็จะบ่ตีไปเนาะค่ะเนาะโอ้ยอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนสะออนหลายนะคะปลื้มใจปลื้มใจค่ะ
เป๋ไปเป๋มา
โอ้บักส้มก็มีป๊าดนี่เฉพาะองุ่นเว้าเรื่ององุ่นอย่างเดียว เศรษฐกิจพอเพียงค่ะพี่น้องค่ะนี่เศรษฐกิจพอเพียงจริง ๆนะคะ สามารถทำได้ เจ้าของเพิ่นก็ปลื้มยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วเนาะผู้ใดเนี่ยบ่ปลื้ม
ปลูกทุกอย่างครับปลูกทุกอย่าง
แม่นปลูกทุกอย่างที่กินได้แม่นบ่คะ
กะเพราโหระพา
โอ้นี่แม่นเบิดเลยนี่บ่ต้องแล่นไปทางใดเลยสวนเฮาอยู่นี่นะคะบ่ต้องเขาเรียกว่าตู้เย็นตู้เย็นบ้านเรานะคะ ไม่ต้องไปเข้าตู้เย็นเก็บกินได้นี่ค่ะผักปังเอยโหระพาเอยกะเพราดำได้นี่กะเพราแดงกะเพราแดงกะเพราดำนี่แหละค่ะผัดกะเพรานี่สุดยอดเด้พี่น้องมีทั้งเขียวมีทั้งแดงเด้อออนซ่อนเด้นี่ ใต้ต้นองุ่นนะคะ ก็สามารถปลูกพืชอื่นได้นะคะ พี่น้องคะนี่เฉพาะต้นองุ่นนะคะครูลี่บ่ได้พาไปเบิ่งบักม่วงบักกล้วยเพิ่นนะคะอัปเดตไว้คลิปนี้นะคะ พี่น้องคะผู้ใดเข้ามาก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในช่องครูลี JO1 Official นะคะ อีก 60 วันจะมาอัปเดตสวนองุ่นต้นนี้แหละ เจ้าของสวนนี่แหละเอิ้นสวนหยังครูลีตั้งให้สวนพ่อพอเพียง <laughs> เพราะว่า
บ่มีชื่อครับบ่มีชื่อ
ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงเนาะ
ครับ
ค่ะ โอ้ยอ่อนซ่อนเพิ่นเอาละค่ะคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเจ้าของสวนเด้อขอให้เฮ็ดอีหยังก็ให้ได้ดอกได้ผล ได้กินผลผลิตในครอบครัว แล้วก็ที่สำคัญสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ